สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย ตอนนี้พี่หญิงอยู่ที่ท่าเรือสาทรนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณเกือบห้าโมงเย็นนะคะ เป็นยังไง เป็นยังไง รู้แล้วใช่ไหมว่าพี่หญิงจะไปที่ไหน รู้กันแล้วใช่ไหมคะ คนที่แวะมาดูกันบ่อยๆ รู้กันแล้วใช่ไหมคะ นี่นะคะ บรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาตอนสี่โมงกว่าๆนะคะ พี่หญิงกำลังรอเรือค่ะ ไม่บอกว่ารอเรืออะไรนะคะ แต่คนที่เข้ามาดูบ่อยๆ น่าจะทราบว่าพี่หญิงกำลังจะไปที่ไหนนะคะ พี่หญิงเก็บบรรยากาศ ท่าเรือสาทรริมแม่น้ำเจ้าพระยาสี่โมงกว่าๆนะคะ มาฝากคุณผู้ชมที่รักทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะ ฝากคุณผู้ชมที่รักทุกช่องทางโซเชียลมีเดียติดตามด้วยนะคะ พี่หญิงพามาเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้หวังว่าจะเป็นวันที่ดีของคุณผู้ชมที่รักเหมือนเช่นทุกๆวันนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คุณผู้ชมที่รักค่ะ ขอบพระคุณมากที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ สวัสดีค่ะ